การบริหารร่างกายเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อหน้าอกและแขน ท่าที่ 1 เหยียดแขนไขว้สลับแขนบนล่าง ทำ10 ครั้ง ท่าที่ 2 ประสานมือหันฝ่ามือออกด้านนอก ดันแขนไปด้านหน้า ดึงแขนกลับ ทำ10 ครั้ง ท่าที่ 3 มือประสานท้ายทอย กางศอกออก แล้วหุบศอกเข้า ทำ10 ครั้ง ท่าวิดน้ำ กางแขนออกด้านข้าง หมุนแขนพลิกฝ่ามือ พร้อมยกแขนมาด้านหน้า ทำ10 ครั้ง ยกแขนขึ้น โดยให้แขนและศอกชิดติดกัน ดึงขึ้นและลง ทำ10 ครั้ง ท่าดึงแขน กำมือยกแขนสองข้างขึ้น ดึงแขนลงข้างลำตัว ทำ10 ครั้ง ท่าดันศอกสลับแขนบนล่าง ทำ10 ครั้ง ท่าที่ 9 ท่าหมุนไหล่ ประสานมือเหยียดแขนสองข้าง หมุนไปทางด้านขวา5รอบ หมุนไปทางด้านซ้าย5รอบ ท่าดอกบัวบาน หุบศอกพร้อมกับยกมือขึ้นและกระดกข้อมือ ทำ10ครั้ง การฝึกหายใจโดยใช้กระบังลม มือซ้ายวางอยู่ที่ระดับอก มือขวาวางอยู่ที่บริเวณลิ้นปี่ หายใจเข้าทางจมูก ให้ท้องพองออก หายใจออกทางปาก ลักษณะห่อริมฝีปาก ให้ท้องยุบลง ทำซ้ำ5ครั้งต่อ1รอบ จำนวน2รอบ เมื่อทำครบ1รอบ ให้พักหายใจปกติ 1-2 นาที แล้วทำต่อรอบที่2การฝึกหายใจโดยกล้ามเนื้อด้านข้างชายโครง วางมือบริเวณชายโครงทั้งสองข้าง หายใจเข้าให้ชายโครงขยาย ดันมือออกมาด้านข้าง แล้วค่อยๆหายใจออกช้าๆ ให้ชายโครงยุบกลับลงไป การฝึกหายใจร่วมกับการเคลื่อนไหวของทรวงอก ท่าที่1 นั่งตัวตรง ยกแขนทั้งสองข้างขึ้นเหนือศีรษะ พร้อมหายใจเข้าทางจมูก จากนั้นหายใจออกทางปาก พร้อมเอามือทั้งสองข้างลง ทำซ้ำ5ครั้ง ท่าที่2 เพิ่มการขยายตัวของทรวงอกส่วนบน ประสานมือนำไปวางไว้บริเวณท้ายทอย หายใจออกทางปาก พร้อมหุบศอกเข้า จากนั้นหายใจเข้าทางจมูก พร้อมกับกางศอกออก ทำซ้ำ5ครั้ง ท่าที่3 เพิ่มการขยายตัวของทรวงอกทางด้านหลังและด้านข้าง ใช้มือขวาจับข้อมือซ้าย ยืดตัวขึ้น ยกแขนขึ้น หมุนไปทางด้านซ้าย พร้อมกับหายใจเข้า จากนั้นหมุนตัวไปทางด้านขวา ลดแขนลงกลับสู่ท่าเดิม ทำซ้ำ5ครั้ง และสลับข้าง ท่าที่ 4 ยืดขยายทรวงอกทางด้านข้าง แขนสองข้างแนบลำตัว จากนั้นยกแขนซ้ายขึ้นเหนือศีรษะ พร้อมเอียงตัวไปทางด้านขวา หายใจเข้าทางจมูก จากนั้นลดแขนลง หายใจออกทางปาก พร้อมกลับมานั่งตัวตรง ทำซ้ำ5 ครั้ง และสลับข้าง การฝึกหายใจและการบริหารปอด ประโยชน์ของการฝึกหายใจและการบริหารปอด 1. เพิ่มประสิทธิภาพความแข็งแรงของกล้ามเนื้อที่ใช้ในการหายใจ ทำให้การเคลื่อนไหวทรวงอกดีขึ้น 2. เพิ่มประสิทธิภาพการระบายอากาศในปอด 3. ลดอาการเหนื่อยหอบ สามารถทำกิจกรรมได้นานขึ้น 4. เพิ่มประสิทธิภาพการไอเพื่อขับเสมหะ 5. ป้องกันภาวะปอดแฟบ ข้อแนะนำ ควรออกกำลังกายให้เหมาะสมกับวัย และความถนัดของแต่ละบุคคล ควรออกกำลังกายเป็นประจำ 3-5 ครั้งต่อสัปดาห์ การอบอุ่นร่างกายและผ่อนคลาย รวมกันอย่างน้อย 15 นาที หากมีอาการแน่นหน้าอก หายใจไม่ออก มีเสียงหวีด ควรหยุดกิจกรรมนั้นทันที และควรสวมใส่เสื้อผ้าและรองเท้าที่เหมาะสมเพื่อความปลอดภัย ควรออกกำลังกายในสถานที่ปลอดโปร่ง ในอุณหภูมิและความชื้นที่เหมาะสม